อ้าวมาแล้วหรอ
พอดีติดงาน
รู้ไหมตอนที่มึงไม่อยู่อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นเต็มไปหมด อ้าวเห็นไหมตัวอะไรมา ง่ายจังวะ
แกฆ่าสัตว์
อะไร
แกฆ่า
วันนี้มาสร้างความเดือดร้อนกันเถอะพวกเรา
ผมเป็นแมวเป็นหมาเป็นควายเป็นโคอ้าวอ้าวอ้าวช่วยผมด้วย
มึงเป็นคนไม่ดี มึงเป็นเลว มึงบ้า มึงแนะนำยนไรไอ้นี่
เป็นเฮียไรวันนี้เราจะมาสร้างสุดยอดสิ่งมีชีวิตกัน อยากแรกเอาตัวนี้มาใส่ อันนี้ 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 อันไหนอีกวะกูลืม อ้อแล้วก็อันนี้อีกอัน สุดท้ายเอาไปแช่ตู้น้ำวิทยาศาสตร์ที่หนังและอนิเมะชอบทำกัน นี้มัน มาแกะน้ำตาลกัน มึงได้อะไร อืมดี แล้วมึงล่ะ อันนั้นยากหน่อย ไหนขอดูของกูหน่อย วันนี้เราจะมาขุดเพชรกัน หวังว่าวันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ไม่นะ เราจะต้องสู้กับมันอีกหรอ
ไม่โวย pickaxe ดัดแปลงพิเศษ หายไปซะ
ประตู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 
ช่างประตูสิวะ
ทำไมต้องพูดถึงประตูด้วยวะ ไม่รู้เหมือนกัน
สร้างสุดยอดประตูดีกว่า
ใส่อันนี้ อันนี้ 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 และก็อันนี้ ไหนลองใช้ดู นี้ขอยืมตาหน่อย
แกขโมยตังฉัน ฉันจะทำลายแกให้สิ้นซากจนไม่เหลืออะไรให้ญาติดู เดี๋ยวสายไปแล้ว สาวารูโด
หมูดำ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 
ปลาโลมา